สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series ในวันนี้ไอจะมา spoil เรื่องร้านสะดวกซักมินาโตะการค้าภาค 2 ตอนที่ 9 และ 10 กันต่อเลยนะคะ ไอขอบอกเลยว่าตอนนี้น่ะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเรื่องนี้กันแล้วนะ เพื่อนๆมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาสั่นคลอนความสัมพันธ์ของทั้งสองคู่นี้กันได้ไหม แต่ก็เช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปฟัง spoil กันต่อนั้น อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะ จากความเดิมในตอนที่แล้วชินทาโร่กับมินาโตะได้ไปเที่ยวทริปบ่อน้ำพุร้อนพร้อมกันกับคู่สุดมึนอย่างชูคุงกับอาสึกะทำให้เกิดเหตุการณ์สุดวุ่นวายอย่างมากมาย แต่ก็จบลงไปได้ด้วยดี พอแต่ละคู่นั้นต่างพูดคุยและเปิดใจให้กันและกันมากขึ้น เลยถือว่าทริปนี้นั้นเป็นการท่องเที่ยวที่สร้างความทรงจำที่ดีให้กับทั้งสองคู่ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับคู่ของมินาโตะกับชินทาโร่หลังจากกลับมาจากทริปมินาโตะก็กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกมากยิ่งขึ้นทำให้ชินมีความสุขมากมากจนแทบอยากจะตัวติดกับมินาโตะตลอดทั้งวัน ประจวบเหมาะกับที่ใกล้ถึงวันเกิดของชินพอดี มินาโตะเลยตั้งใจอยากจะมอบของขวัญให้ชินอย่างเต็มที่ แต่ชินกลับไม่ได้ต้องการขออะไรเป็นพิเศษ นอกจากจะขออยู่กับมินาโตะให้นานกว่านี้ก็เท่านั้น โอ้ยพ่อคุณหวานเจี๊ยบ ส่วนทางฝั่งของอาสึกะก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีเหมือนกัน เพราะผลจากการพยายามเรียนอย่างหนักของอาสึกะทำให้ผลสอบที่ออกมานั้นดีมาก จนเขาสามารถชวนชูคุงไปเดทได้จนสำเร็จ และเมื่อถึงวันไปเดท ชูคุงกับอาสึกะต่างก็เดินเที่ยวด้วยกันอย่างสนุกสนาน และมีความสุขกันแบบสุดๆ จนอาสึกะเองแทบจะทนไม่ไหว อยากชวนชูคุงไปเดทแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ส่วนชูคุงเองก็มีความสุขเช่นเดียวกัน ที่มีอาสึกะคอยอยู่เคียงข้างเขาอยู่ตลอดแบบนี้กลับมาทางด้านมินาโตะเองก็สามารถทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับชมรมว่ายน้ำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยอาจารย์ซาคุมะและบรรดานักเรียนต่างช่วยกันเขียนโน้ตแทนคำขอบคุณ ที่มินาโตะทุ่มเทให้กับการทำงานในครั้งนี้เป็นอย่างดีทำให้มินาโตะจบหน้าที่เป็นโค้ชสอนพิเศษอย่างมีความสุขมากจริงๆ หลังจากมินาโตะเสร็จงานจากชมรมว่ายน้ำก็ทำให้เขามีเวลามาโฟกัสเรื่องของชินมากขึ้น และเริ่มคิดวางแผนจัดงานปาร์ตี้เซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับชินทาโร่ มินาโตะมุ่งมั่นตั้งใจมาก และสามารถจัดงานฉลองวันเกิดให้กับชินจนสำเร็จ ชินดีใจมากที่มินาโตะทุ่มเทจัดงานฉลองให้กับเขาในวันนี้ เท่านั้นยังไม่พอ มินาโตะยังเอาอกเอาใจชินเป็นอย่างดี ทั้งทำอาหารให้กิน และยังป้อนขนมเค้กให้อีกด้วย แถมยังมีเซอร์ไพรส์มอบของขวัญวันเกิดเป็นกำไลข้อมือที่สลักชื่อของทั้งสองคนเอาไว้ พอมินาโตะอยากให้ชินใส่คู่กัน เพื่อถือว่าเป็นไอเทมคู่รักของพวกเขา นี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะจ๊ะ ชินรู้สึกปลาบปลื้มใจมาก เลยโผล่เข้าไปกอดมินาโตะด้วยความรักแบบสุดๆ จนทั้งสองคนเริ่มตกอยู่ในห้วงแห่งความรัก และเกือบจะจุ๊บๆกันได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ติดที่ว่ามินาโตะนั้นเกิดอาการเขินขึ้นมาซะก่อน จนรีบลุกเดินหนีเข้าไปในครัวอย่างรวดเร็ว โอ้ยขัดใจเว้ ยแต่มีหรือที่ชินจะยอมแพ้ง่ายๆ เขารีบเดินตามมินาโตะเข้าไปในครัวอย่างรวดเร็ว และพยายามหลอกล่อให้มินาโตะบอกชอบเขาออกมาให้ได้ จนในที่สุดมินาโตะก็รวบรวมความกล้าที่จะบอกรักชินทาโร่ออกมาตรงๆ พร้อมทั้งสารภาพความรู้สึกในใจของตัวเองทุกอย่างว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เขาไม่กล้าที่จะสบตากับชิน มันเป็นเพราะความรู้สึกชอบของเขามันมากซะจนไม่กล้าที่จะมองหน้าชินตรงๆเลยสักครั้ง แต่เขาอยากจะให้ชินรับรู้เอาไว้ว่า ทั้งหมดที่ตัวเขาแสดงออกมานั้น ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่รักชิน แต่เป็นเพราะว่ารักมากเกินไปตั้งหาก ถึงทำให้เขาไม่กล้าจะเปิดเผยออกมาแบบนี้ นี่ก็ซึ้งจัดเลยนะพ่อหนุ่ม พอชินทาโร่ได้ยินคำสารภาพรักของมินาโตะก็รู้สึกตื้นตันใจมาก จนแทบอยากจะร้องไห้ออกมา เขารีบเข้าไปกอดมินาโตะด้วยความรัก และอยากจะทนุถนอมคนคนนี้ให้อย่างดีที่สุด มินาโตะเองก็เช่นเดียวกัน หลังจากได้สารภาพทุกอย่างออกไป ก็ทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้วว่า ตัวเองนั้นรักชินทาโร่มากมายขนาดไหน ในเมื่อความรู้สึกของทั้งคู่ต่างสื่อใจถึงกันและกันทำให้ความรักในครั้งนี้เบ่งบานและสวยงามมากกว่าเดิม ชินทาโร่รู้สึกประทับใจในงานวันเกิดปีนี้มากๆ มากจนเขาไม่อาจลืมวันนี้ไปได้อีกตลอดชีวิต ความรักของทั้งคู่นั้นต่างดำเนินไปได้ด้วยดี และค่อยๆเติบโตไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆ จนเหมือนว่าจะไม่มีอุปสรรคอะไรที่จะสามารถมาพังทลายความสัมพันธ์ของพวกเขาไปได้อีกแล้ว แต่โชคชะตานั้นกลับเล่นตลก พอชินทาโร่ที่หวังดีช่วยคุณลุงยกของขึ้นบันไดกลับต้องมาโชคร้ายเกิดอุบัติเหตุตกบันไดอาการสาหัสจนได้ โอ้ยเรื่องราว108มากเวอร์ค่ะ ส่วนมินาโตะนั้นพอได้รับสายจากคุณน้องสาวของชิน เขาก็รีบวิ่งบึ่งมาตรงที่โรงพยาบาลทันที พอได้รู้ว่าชินทาโร่นั้นปลอดภัยแล้ว ก็ทำให้เขารู้สึกโล่งใจสุดๆ จนแข้งขานั้นอ่อนเปลี้ยไปหมด แต่แทนที่จะได้ดีใจกลับต้องมา fail หนักมากกว่าเดิมตรงที่ชินทาโร่กับความจำเสื่อมจำมินาโตะไม่ได้เลยสักนิด โอ้โห เอาละครับงานนี้มินาโตะเจออุปสรรคชิ้นใหญ่เข้าไปเต็มๆ เขาทั้งช็อกและสับสนเพราะไม่รู้ว่าจะรับมือกับปัญหานี้ยังไงต่อไปดี แต่ยังไม่ทันที่มินาโตะจะหายช็อกอาสกากับชูคุงก็ดันโผล่เข้ามาซะก่อน พร้อมกับรีบถามอาการบาดเจ็บของชินทาโร่ด้วยความเป็นห่วง ชินทาโร่ก็ตอบรับอาสกากับชูคุงได้ตามปกติทำให้น้องสาวของชินนั้นตกใจมาก พอเท่าที่สังเกตอาการแล้ว เหมือนชินจะจำมินาโตะไม่ได้อยู่คนเดียว โอ้ยเจ็บจี๊ดเลยค่ะทีนี้ ทุกคนพอได้รู้อาการของชินแล้วเลยรีบมารวมตัวกันด้านนอก เพื่อปรึกษาหาหนทางออกสำหรับวิกฤตในครั้งนี้ คุณน้องสาวบอกกับทุกคนว่าที่ชินเป็นแบบนี้เกิดจากอาการหัวกระแทกอย่างรุนแรงทำให้อาจเกิดสูญเสียความทรงจำบางอย่างไป คงต้องรอดูอาการไปอีกสักพักใหญ่เลย มินาโตะได้รู้ก็ถึงกับพูดไม่ออกเพราะเขาทั้งเสียใจและสับสน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดีอาสกาเองก็หงุดหงิดจนแทบจะทนไม่ไหว เขาไม่เข้าใจว่าทำไมชินจะต้องลืมแค่มินาโตะคนเดียวด้วย เขาอยากให้ชินกลับมาเป็นคนเดิมเร็วๆ เลยพยายามยุให้มินาโตะลองไปจูบกระตุ้นชินดู เพื่อว่าจะไปปลุกความทรงจำของชินขึ้นมาได้ ชูคุงที่เห็นว่าอาสกาเริ่มจะบีบบังคับมินาโตะมากเกินไป เลยเข้าไปห้ามอาสกะเอาไว้บอกว่าให้ใจเย็นสักก่อนมินาโตะก็ไม่อยากให้ทุกคนไปกังวลเลยบอกไปว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันปิดบังเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับชินทาโร่ให้ด้วยเพราะเขาไม่อยากให้ชินต้องตกใจที่จู่ๆก็ต้องมีคนรักโผล่มาแบบนี้เขาอยากให้ช่วยปิดบังถึงแค่ก่อนชินความทรงจำกลับมาก็เท่านั้นถ้าชินถามก็ให้บอกไปแค่ว่าเป็นเจ้าของร้านสะดวกซักที่ชอบมาช่วยเหลือเป็นคนที่ใจดีและสนิทด้วยเหมือนพี่ชายก็เท่านั้นดราม่ามาเต็มสูบเลยจ้า ทุกคนพอได้ยินมินาโตะพูดจาพร้อมฝืนยิ้มด้วยความเจ็บปวดพวกเขารู้สึกเห็นใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ต้องเคารพการตัดสินใจของมินาโตะและทำตามที่มินาโตะเลือกเองกลับมาทางด้านของมินาโตะนั้นพอกลับมาถึงบ้านเขาก็รู้สึกเปล่าเปลี่ยวและว้าเหว่มากกว่าเดิมเพราะทุกที่ในบ้านหลังนี้ยังคงมีร่องรอยของชินทาโร่ไปหมดทุกที่เขาได้แต่จ้องมองด้วยความอาลัยและอยากให้ทุกอย่างเป็นแค่ความฝันเท่านั้นแม้กระทั่งกำไลข้อมือคู่รักมินาโตะยังจะต้องเก็บเอามาไว้ที่ตัวเองเพราะกลัวว่าชินทาโร่เห็นแล้วจะรู้สึกไม่ดีโอ้โหเจ็บทุกทางว้าวุ่นเลยจ้าทีนี้แต่มินาโตะก็ยังคงไม่ยอมแพ้เขายังมุ่งมั่นตั้งใจมาเยี่ยมชินที่โรงพยาบาลพร้อมกับเข้าไปทักทายชินด้วยรอยยิ้มแสนสดใสและยังเอาการ์ตูนที่ชินชอบอ่านมาให้อีกด้วยชินที่ยังคงจำมินาโตะไม่ได้เขาเลยแสดงท่าทีเฉยเมยและเย็นชาต่อมินาโตะมากๆจนมินาโตะสังเกตเห็นและเริ่มวางตัวไม่ถูกมินาโตะเลยรีบขอตัวเก็บบ้านไปก่อนเพราะกลัวว่าชินนั้นจะรู้สึกอึดอัดถ้าต้องอยู่กับเขานานมากกว่านี้มินาโตะเดินออกจากห้องมาด้วยความเสียใจที่คนที่เขารักยังคงจดจำเขาไม่ได้เลยสักนิดแต่มินาโตะก็ไม่หมดหวังเขายังพยายามมาหาชินที่โรงพยาบาลแทบทุกวันและยังเอาทั้งข้าวของและเสื้อผ้ามาให้ชินไว้ใช้เปลี่ยนอีกด้วยจนชินทาโร่เริ่มจะจับสังเกตได้ว่าตัวเขานั้นจะต้องอาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับมินาโตะแน่ๆมินาโตะกลัวว่าตัวเองจะโป๊แตกเลยแถๆกับชินไปว่าชินนั้นมาแชร์ห้องอยู่กับเขาเท่านั้นพอบ้านตกแต่งเสร็จแล้วก็ย้ายกลับไปอยู่ตามเดิมได้เลยจนหลายวันผ่านไปในที่สุดคุณน้องสาวก็โทรมาบอกกับมินาโตะว่าชินทาโร่จะออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้แล้วมินาโตะได้ยินก็ทั้งรู้สึกดีใจและใจหายที่ต่อจากนี้เขาจะไม่มีโอกาสไปเจอหน้าชินบ่อยๆอีกแล้วมินาโตะเลยรีบกลับมาที่บ้านด้วยจิตใจที่ห่อเหี่ยวและค่อยๆเก็บข้าวของของชินลงกล่องเพื่อเตรียมส่งคืนไปให้ชินที่บ้านซึ่งระหว่างเก็บของให้ชินอยู่นั้นมินาโตะก็บังเอิญไปเห็นกล้องถ่ายรูปของชินทาโร่ที่ภายในบรรจุไปด้วยรูปแอบถ่ายของมินาโตะในอิริยาบถต่างๆเต็มไปหมดมันเลยยิ่งทำให้มินาโตะเศร้าใจมากกว่าเดิมที่จู่ๆตัวเองต้องกลายมาเป็นคนแปลกหน้าสำหรับชินไปซะแล้วส่วนทางด้านชินเองก็กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านตามปกติคุณน้องสาวรีบเดินมาบอกว่าของที่มินาโตะส่งกลับมานั้นอยู่ในห้องของชินเรียบร้อยแล้วให้ชินขึ้นไปจัดการเก็บของได้เลยชินทาโร่เลยขึ้นมาจัดแจงของตามที่คุณน้องสาวบอกพอค้นไปค้นมาก็ได้เจอกับกล้องถ่ายรูปที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนพอลองเปิดดูก็ทำให้ชินพบกับรูปภาพของมินาโตะอย่างมากมายแถมยังมีรูปแอบถ่ายใบหน้าของตัวเองตอนหลับอีกด้วยมันเลยยิ่งทำให้ชินรู้สึกแปลกใจมากกว่าเดิมที่ร รอบๆตัวเขามีแต่เรื่องที่เกี่ยวกับมินาโตะเต็มไปหมดด้วยความสงสัยชินเลยรีบไปหามินาโตะที่ร้านซักผ้าเพื่อสอบถามเรื่องราวทุกอย่างแต่มินาโตะนั้นกลับไม่อยู่ที่ร้านซักผ้าซะงั้นทำให้ชินต้องเฮลแดกไปตามระเบียบนะจ๊ะซึ่งทางฝั่งของมินาโตะนั้นเขาก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกเพราะด้วยความเซ็งที่ต้องอยู่ร้านคนเดียวอย่างเปล่าเปลี่ยวหัวใจมินาโตะเลยออกมาเดินเล่นที่ตลาดจนบังเอิญได้เจอกับอาจารย์ซาคุมะพอดีมินาโตะเลยถือโอกาสขอเวลาคุยกับอาจารย์ซาคุมะเพื่อคลายเครียดสักหน่อยเขาชวนอาจารย์ซาคุมะมานั่งปรับทุกข์กันที่ริมชายหาดพร้อมระบายความอัดอั้นภายในใจออกมาอาจารย์ซาคุมะรู้สึกเห็นใจมินาโตะมากเลยพูดให้กำลังใจไปว่ามินาโตะนั้นเป็นคนสำคัญสำหรับชินทาโร่อย่างแน่นอนเพราะเป็นคนที่สำคัญมากชินทาโร่เลยเก็บความทรงจำอันล้ำค่านี้เอาไว้ในลิ้นชักความทรงจำที่ลึกที่สุดและตอนนี้ที่ชินทาโร่ยังจำมินาโตะไม่ได้มันก็เป็นเพราะว่าลิ้นชักนี้ถูกล็อกเอาไว้ก็เท่านั้นมินาโตะต้องมีความหวังเข้าไว้เขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งความรู้สึกของมินาโตะจะต้องส่งไปถึงชินทาโร่อย่างแน่นอนคมกริบสุดๆไปเลยค่ะอาจารย์มินาโตะที่ได้รับกำลังใจจากอาจารย์ซาคุมะเขาก็เริ่มจะมีความหวังขึ้นมานิดๆประจวบเหมาะกับที่ชินทาโร่เดินผ่านมาเห็นอาจารย์ซาคุมะกับมินาโตะพอดีชินรู้สึกไม่ดีมากๆที่เห็นทั้งสองคนนี้อยู่ด้วยกันเขาเลยรีบเดินตามอาจารย์ซาคุมะไปทันทีเพื่ออยากจะถามอาจารย์ซาคุมะว่าอาจารย์นั้นเป็นอะไรกับมินาโตะกันแน่ทำไมถึงต้องทำตัวสนิทสนมกันขนาดนั้นด้วยอุ๊ยลูกขนาดจำไม่ได้ยังขี้หึงขนาดนี้เลยนะอาจารย์ซาคุมะได้ยินก็ถึงกับงงพอจู่ๆชินก็ถามออกมาตรงๆซะงั้นแต่ชินยังไม่ยอมจบง่ายๆเขารีบถามย้ำอาจารย์อีกครั้งว่าอาจารย์คิดยังไงกับมินาโตะกันแน่คราวนี้อาจารย์ซาคุมะถึงกับหลุดคำก้ากออกมาพอชินนั้นทำตัวเหมือนกับเมื่อก่อนไม่มีผิดแถมอาจารย์ซาคุมะยังให้คำใบ้กับชินทาโร่ไปว่าชินทาโร่ที่เขาเคยรู้จักนั้นเป็นคนที่พูดถึงของเรื่องมินาโตะอยู่ตลอดเวลาชินทาโร่ได้ยินก็ถึงกับงงหนักมากกว่าเดิมเพราะเท่าที่จำได้เขาไม่เคยรู้จักกับมินาโตะมาก่อนแต่ทำไมคนรอบๆตัวถึงเอาแต่พูดถึงมินาโตะกันไปหมดแบบนี้โอ้ยลูกจำได้สักทีเถอะอีแม่ปวดใจ ชินได้แต่เก็บความสงสัยนี้เอาไว้ในใจจนทนไม่ไหวต้องรีบเอาไปถามกับชูคุงชูคุงก็ไม่ยอมตอบได้แต่เดินหนีกบเกลื่อนและบังเอิญมาเจอกับอาสกาที่หน้าโรงเรียนสอนพิเศษพอดีอาสกาที่เห็นหน้าชินก็โมโหปรี๊ดแตกทันทีรีบจวกชินทาโร่ที่หนีออกมาจากบ้านมินาโตะแบบนั้นชินก็ถึงกับงงว่าตัวเองทำผิดอะไรเขาก็แค่ย้ายกลับมาบ้านตัวเองไม่เห็นจะแปลกตรงไหนนี่อาสกาดีก็แทบจะทนไม่ไหวคันปากอยากบอกความจริงมากว่าแต่ก็โดนชูคุงห้ามเอาไว้ซะก่อนและรีบจูงมือเดินหนีชินไปทันทีชินทาโร่ที่ถูกคนรอบข้างปิดหูปิดตาไปหมดเขาไม่รับรู้อะไรสักอย่างเลยได้แต่ใช้ชีวิตไป วันๆโดยที่จำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมจนคุณน้องสาวทนไม่ไหวอยากจะกรีดออกมาดังๆสัก8 รอบเธอเลยรีบนัดอาสกะออกมาหามินาโตะที่บ้านทันทีและพยายามโน้มน้าวให้มินาโตะบอกความจริงทั้งหมดกับชินทาโร่พอพวกเธอทนไม่ไหวแล้วที่ชินทาโร่ต้องทำตัวเฉยเมยแบบนี้มินาโตะพยายามกลบเกลื่อนความเสียใจของตัวเองและรีบเดินหนีเข้าไปในครัวแต่อาสกามาดักทางเอาไว้ซะก่อนเพราะเขาไม่อยากให้มินาโตะหนีปัญหาแบบนี้มินาโตะที่จนมุมเขาถึงกับพรั่งพรูความรู้สึกออกมาว่าที่จริงแล้วเขาไม่ได้อยากจะหนีปัญหาเลยสักนิดเขาแค่เป็นห่วงชินมากไม่อยากให้ชินต้องรู้สึกทรมานหรือเจ็บปวดเพราะการที่ชินต้องมารับรู้ว่าตัวเองนั้นมาคบกับตาลุงอายุ30มันเป็นเรื่องที่ยอมรับยากมากจริงๆนะคุณน้องสาวได้ยินเลยอยากให้มินาโตะสู้มากกว่านี้เพราะที่ไงมินาโตะก็รักพี่ชายของเธอนี่นามินาโตะที่ถูกพูดกระตุ้นเลยระบายความรู้สึกออกมาทั้งหมดว่าเขารักชินมากๆมากจนอยู่ไม่ได้ถ้าขาดชินไปด้วยซ้ำตัวเขาเองก็อยากให้ชินจดจำทุกอย่างได้อยากให้ชินบอกว่าชอบและยิ้มให้กับเขาเหมือนเดิมอาสกากับคุณน้องสาวได้ยินความในใจของมินาโตะก็รู้สึกเศร้าใจมากเลยพยายามพูดจาปลอบใจมินาโตะอย่างเต็มที่อาสกาที่ไม่อยากให้เหตุการณ์วุ่นวายมากกว่านี้อีกต่อไปเขาเลยคิดไอเดียสุดแจ่มขึ้นมาได้โดยการชวนกันไปเดทแบบ triple date ไปเลยจะได้จบๆดีมากค่ะอาสกากับคุณน้องสาวจัดแจงแผนการทุกอย่างอย่างเต็มที่โดยการพาทุกคนมาเดทกันที่สวนสนุกคุณน้องสาวรีบแยกตัวไปกับคุณแฟนสุดหล่อส่วนอาสกาเองนั้นก็รีบแจ้งไปหาชูคุงอย่างรวดเร็วอาสการีบส่งซิกให้ทุกคนแยกย้ายกันไปเดทเป็นคู่ๆทำให้เหลือแค่มินาโตะกับชินทาโร่สองคนเท่านั้นที่ยืนแก่วอยู่กลางสวนสนุกกันอย่างเดียวดายมินาโตะกับชินทาโร่ต่างมองหน้ากันไปมาเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดีแผนการเดทกระตุ้นความทรงจำของชินทาโร่นั้นจะได้ผลตามที่คิดเอาไว้ไหมและมินาโตะเองจะกล้าพูดความจริงทุกอย่างกับมินาโตะหรือเปล่ามาร่วมลุ้นและให้กำลังใจทั้งคู่ได้กันในตอนจบคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆเอ๋ย เฮ้ยจบกันไปแล้วจ้ากับตอนที่ 9 และ 10 เป็นยังไงกันบ้างคะดราม่าน้ำตาไหลกันไหมเอ่ยแต่อย่าเพิ่งท้อแท้ใจกันไปนะมาร่วมลุ้นและให้กำลังใจความรักของพวกเขากันต่อได้ในตอนจบในคลิปหน้านะจ๊ะรับรองว่าเพื่อนๆทุกคนจะประทับใจและซาบซึ้งไปกับความรักอันสวยงามของทั้งสองคู่นี้อย่างแน่นอนยังไงก็อย่าลืมมาร่วมส่งท้ายเรื่องนี้ไปพร้อมกันเยอะๆเลยนะจ๊ะแต่สำหรับวันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะขอขอบคุณทุกการกดไลค์และทุกคอมเมนต์ที่ส่งทั้งคำติชมและการให้กำลังใจในทุกๆคลิปเลยนะคะไอรู้สึกซาบซึ้งและดีใจมากเลยจริงๆรักเพื่อนๆเสมอนะบ๊ายบายจ้า